สบายดีสบายดีและสวัสดีจ้าพี่น้องสบายดีเนาะมื้อนี้สาวแคทกลับมา อั่นขุดขุดอั่น หลักเตรียมเฮ็ดคอกช่วยสาวหนิกเนาะพี่น้องอยู่บ้านย่าเพิ่นเนาะ เดี๋ยวสาวแคทสิมาถ่ายเบิ่งคอกหมูเพิ่นเนาะพี่น้องหมูก็โคตรหลายแรงเนาะแต่สะออนเนาะเขาเจ้าเลี้ยงหมูเนาะพี่น้องเพิ่นสิเฮ็ดคอกใหม่ให้หมู คอกหมูก็เต็มเลยเดี๋ยวสาวแคทสิถ่ายเบิ่ง น่าจะคอกหมู
ยังคือเขาไปขี่
โคตรหลายเลยอะ หลายคอกแรง ทางพู้นก็แม่นนะพี่น้อง แล้วเขาเจ้าสิเฮ็ดบ่อนใดเนาะ เดี๋ยวจะย่างลงไปเบิ่งจักหน่อย เจ้าสิขุดบ่อนใด ทางก็จะเอาไม้เฮ็ดอ้อมเป็นแบบนี้เนาะพี่น้องก็คือเฮ็ดสวน แบบถี่แรง แล้วถ้าสาวหนิงย่างมาเนาะพี่น้องเพิ่นย่างมากับบ่าวปอเนาะแล้วก็ขี่รถจักรมาก่อนเพราะว่าเพิ่นเอารถจักรจอดอยู่เรือนอยู่พู้นเนาะแล้วเราก็ขี่รถจักรมาลัดอยู่คอกหมู แล้วสิเบิ่งเนาะจากบ่อนใดเขาเจ้าสิเฮ็ดให้ขุดเนาะเข้าไปเบิ่งกัน เพิ่นคือสิเฮ็ดคักอยู่อันนี้นะพอดีเขาเจ้าใช้ไม้แล้วก็เท เทลงแบบนี้พี่น้องมันได้อยู่ได้โดน พี่น้องเดี๋ยวเรามาเบิ่งหมูเนาะ
คุณตัวนี้ของหมูพันธุ์
อันนี้หมูหยังนี่
ตัวนี้ของผู้คุณ
หมูขุนแม่หมูขุนเอ้ยมันสิตื่น
ออกตัวแม่มันดิเรามาคุณสามสี่เดือน
อ๋อพี่น้องมันตื่นเพราะว่าไอ้คอกเดียวกันหลายเนาะ
สามสี่เดือนแล้วก็ขาย ตัวนี้มันก็เขาได้นี่เนี่ยครับ
เพิ่นยังน้อยๆจ้ะพี่น้อง หมูขุนหลายเลยเนาะ
ลิงมา
หมูขุนนี่โตใหญ่ขนาดเลย
ลิงมาล่างแล้วมันดิ้นสนามเลย
เด้พี่น้องพี่น้องเขาเจ้าสิเฮ็ดบ่อนนี้เนาะคอกหมูเนาะเดี๋ยวเราสิมาถ่ายเบิ่งเนาะแต่ก่อนอื่นเราเบิ่งหมูอีกก่อนคอกนี้ สะออนหมูแห้งเนาะพี่น้องสาวแคทก็อยากเลี้ยงหมูอยู่เนาะ อันนี้หมูหมูอันนี้หมูพันธุ์น้อยจ้ะพี่น้องมันเขาจะ เลี้ยง ตัวกางเกงน่ะหมูขุนเนาะ
ที่ไหนดูดิ เห็นไหม
ขุด มันสิหลายเนาะเฮ็ดไปเลย
เย็นที่ได้นะ เล่นของตื่นเนาะเช้าถึงเป๊กแล้วไม่นอนนอนให้แล้ว เฮ้ยเขาแล้วได้
หกเข่า
ทำเงินทุกสิ่งทุกคนนี้แหละ
นึกไปใช่จ้ะ
อยู่ไปเล่นน้ำอีอย่างนึงนี่เป็นเพื่อนอะไร
เออ
ตัวมาเจ้า
เรื่องอะไรก็ได้ อันนี้เนาะก็เพื่อสิลงไหนเนาะ สี่เสา เฮ็ดคอกหมู มันกว้างสิประมาณนี้แหละเนาะ ถ้าก็ได้อยู่ คุ้มเดียวเนาะ
นี่เจ้า
ขุดวาหนึ่งส่วนหนึ่งเป็นขุดวาหนึ่งจะพี่น้อง
เออ เจ้าผมที่หลุดจักก็ยังว่าเนาะ ตัวหลังเด้นะ หรือ ที่ขึ้นไปก็ต้องหันดู นั่น
จะไปเอาแมงสาบนี่
พี่น้องพี่น้อง
จับเอาก็ได้นะบ่ลายมันเขาแค่
ถ้าถ้า ถ้ากระถ่ายเปิดคลิปเนาะยังไม่ได้ถ่ายเขาใส่ดอกซะนี่ ฉันขุด
เนาะพี่น้องบ่ได้ลงคลิปแต่เฮิงกันเนาะ
มีแต่หมักฮีนเนาะ
บ่ว่าถ่าย
ใครนี่พี่น้องลืมแล้วนี่
บ่ได้ลืมดอกว่าค่อยสิลืมเนาะ ขีดหนึ่งแล้วไปยักเนาะเขาแค่เนาะ
ผิดแล้วเด้
ขีดหนึ่งแล้วเนาะเขาบ่ได้ลงคลิป
เพิ่นเพิ่นอยากแล้วพี่น้องเดี๋ยวนี้เพิ่นอยากนะสนิทเพิ่น
นี่นะเบิ่งเลย
เฮ็ดเวียกหลายเวียกหลาย
ยากเนาะลำบากแฮงอยากคุยบ่กินนี่
เดี๋ยวเบิ่งนะพี่น้องบางทีเผื่อสิแล้วแล้วเบิ่งเนี่ยนะ
กินล้วนๆนะพี่น้อง
สามคุ้มบางกี้เนาะสามเสาเฮ็ดให้เบิ่งเนาะขุดนะคะเผื่อสิได้เหาะได้ในพี่น้องเพราะมันมีแต่บางหินเนาะ หินกับหินมีแต่หินใหญ่เนาะ หิน
ว่าสิได้เป็นโอ้
หินน้ำหนอ
ได้หงาย
หาคานาโจ๊กกับแป๊บเดียวสนุกเลยนะ
เออ
เขาบอกเอาเสียมใหญ่เขาบอกนะ
คันแห้งมันเด้ เอ้าก็อยู่หน้าผมข่อยไปได้เอา
ออกไปเอาเลย
เออออกไปเอายังพกกระเทือนนี่นะมันเลยเอาอยู่เอาอยู่ละ เอาไปให้มันเนี่ย
เหาะใส่แล้วเนาะบาวิคด แล้วก็เหาะขันนี่ ขุดหิน
บุยแพงนะ
อ้าวตอนนี้จะเห็นอันนี้เบิดมือเด้อ
โอ้ยข่อยพูดตัวน่ะนะไปบอกบอกเพราะว่ามันมันอยากเหนียวเหนียวเด้มันอยากอ่อน
เออจะได้ลงหอหลุมจะวันนี้เอา
อันนี้นะมันหิน นี่มันกับมีบากอ่อนบากแข็ง
จะเอาเสียมนี่ขุดนะ
อือเตรียมแต่ไหน
อยู่อย่างแค่หาได้อะไรที่
ลง
คอยของคอยนะขึ้นหอนหกดอนเซยแบบว่ามันข้างในตะกี้นะมีแต่ดอนปลาย
มันเรื่องหกดอด
ก็เดือนนี่แหละเดือนลังเลยเด้
เออมันขึ้นเนี่ยจะไปไทย
แบบว่ามันข้างเด้ตะกี้เลยเด้มันยังไม่ได้ขึ้นเด้มาแบบมาเบิ่งค่ะนะ
ไม่ฝ่ายยังบุกขึ้นเลย
เฮ็ดหกเสาพี่น้อง
ลูกเสาหนึ่งกับเบิดมือจังไหน
เพิ่นว่าดินดินกับดินว่าอันนี้
คุ้มหนึ่งกับเบิดมือ ตอนนี้คุณเบิดมือว่าจะคุ้มหนึ่งว่า
บ่ได้เบิดมือแต่ตอนแรงเท่านะ พูดตอนแรงนั่นน่ะ คนละเสาเลยค่ะพี่โอ้อ่อนเลยได้สักแค่นะ
อ่อนวะเนี่ย
<laughs> มันสิบ่เป็นสี่เหลี่ยมแล้วค่อยเบิ่งเจ้าพูดไปนี่
ไปแล้วจัง
ส่วนขึ้นก่อนเลย
เป็นดอก ทุ่งแล้วเนาะ
ครับโอ้ย
เนาะพี่น้อง สนิกมาคุดต่อเบิ่งนู่นขนาดต่อกันก็ยังบ่ได้ลงหัวใจอยู่เลย <laughs> พี่น้องสังเกตเบิ่งโจก <laughs> โจกโค้ง แล้วบ่ตอนนี้ เพียงได้กับสนิกจะแท็กนะ เพียงนี้
อืมหลังนี่อย่าเป็นเออ เออว่าเป็นประมาณนั้น
อยากว่าโจก
เดียวเนาะลงเลิกเลยเนาะ
อยากว่าโจก
จุกโค
คุ้มนี่สามคนเนาะคุณ
ถ้ามีแต่ขี้เหนียวขี้ยังอ่ะ
ใช่มันมีดินดากครับดินดากดินแดงดินขาว สนิก
อ่าไหนยังมาแล้วว่า คือไปเห็นเลยจับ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 เดี๋ยว
บ่าวพร ยังคุมหนึ่งนะพี่น้อง ทางนั้นใกล้สิได้อะไร เรียกสวนฉันนี่ แล้ว แล้วแล้วแล้ว เต้นหมดเลยปะนะตัวนะ คุมแหลกนะ มันจะได้บาวิคุด
คือกันนั่นแหละตัวนั้น
คุ้มยังใหญ่กว่าหมู กว้างกว้าง
สามคน
เราคน
กว้างกว่าหมูเนี่ยเบิ่ง
ใครแล้วเห็นปากมัน ไปแล้วขุดก่อน ไปเรื่อยๆ เออไปนำติ๊
เอาสวนเด้อนะสนิกปลาสวนมาสนิก เชียว เมื่อกี้เนี่ยมันโผล่ปุดปุดป่ะ ไงวะสนิก
นั่งโหมเพิ่นว่า เออหาหมูแดงนั่นก็มี เรื่อยใหม่เลยครับ
ไม่ใช่
นั่นดีนะ
หืม
เอาตามันมาใส่
เนาะ
ไม่ใช่
เลยเซย พี่น้องใกล้สิแล้วแล้วเนาะ เอาเรืออยู่คุ้มหนึ่งบ่นี่คุ้มหนึ่งกะ อันไหน <laughs> คุ้มหนึ่งตัวนั้นเนาะคุ้มหนึ่งก็สิแล้วจ้าพี่น้อง คุ้มหนึ่งแล้วเนาะ เลิกแล้วเนาะพี่น้องคุ้มนี้ก็เลิกเรียบร้อย เฮ้ยสิได้แล้วแหละกะว่า พอแล้วนี่ เหลือคุมเดียวบัดนี้ มีแหละอ้าซานี้บักลายน่ะ เอาอันนั้นท่านี้เห็ดแบบไข่หมูแดงเลยเอากระตาแล้วก็ตักตักตักกระตุก
บิน
หาลงมาลหาตุ่นนี่ลงมาเก็บเอา จ้ะพี่น้อง คลิปขุดอัน ผม ขุดคุ้มมันลงเสาเห็ดกอกหมูค่ะ สิได้จบเพียงสำนี้เนาะพี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เนาะ เป็นกำลังใจแคทดี้สาวลาวบ๊ายบาย พาพามาเบิ่งบรรยากาศสำนี้เนาะพี่น้อง